โจทย์อยู่ข้างหลังกูแล้วก็ไม่รู้เลยแม่งหน้าข้างแถบนี้กูก็ไม่สนใจกูนั่งเล่นเนื้อคนมาดูไม่ตองก็มานั่งถือไม่ถามพี่ต่อยเด็กบ้านผมเรื่องอะไรเราหันหน้าแล้วจะมาแค่นั้นเองโจ๊กคำเดียวแม่งมาเลยตุ้มเข้าปากเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ซูนวิ่งไปหาผบแดนเลย อยู่ไม่ได้หาว่าเราไปรังแกเขาหาว่าเราไปบีบเขาอย่างนั้นอย่างนี้อีก
ก็คือวิ่งไปป้อม
ป้อมเลย
เลย
ไม่กล้าออกมาเลยขอย้ายแดนผบแดนก็เลยบอกมึงก็อยู่ไปก็มีแต่ปัญหาไอสัตว์ไปเถอะมึงอะ
<laughs> ไม่มีห้ามเลยนะไม่มีถามเลยเหรอตีตั๋วให้เลย
ตีตั๋วไปเลยมึงอะอยู่ไหนก็มีปัญหาไอ้แขกเหี้ยเดี๋ยวอะไรเงี้ย ไปไหนก็เลยไปเลยที่นอนอะไปเอาดิแม่งไม่กล้าหยิบเดินออกมาหยิบอะ
ต้องบอกว่าสมัยหนึ่งนี่บางซุนเนี่ยก็เทียบระดับกับเล็กเรือใบได้เลย
ใช่เขาตีคู่กันมานะ
แล้วใครเคยอยู่พิเศษทนรุ่นทันนะ
ใช่
จะรู้เลยว่าบางซุนนี่ไม่ธรรมดานะครับยุคหนึ่งเนี่ย
ใช่อันนี้เรื่องจริง
แล้วก็ไปหลายเรือนจำด้วย
ธัญญะมาเลย
ครับไปเคิร์ฟธัญญะด้วยนะครับ
ธัญญะนี่ของเขาเลยแล้วผมก็ย้ายไปธัญญะนะไปเจอกันนะ
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยก็อยู่ตี๋หนุ่มก็คือจะมีเรื่องอย่างเงี้ยตลอดทั้งที่ไม่มีใครมันยุ่งวุ่นวาย
ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายมันเรื่องของเด็กอ่ะ
เอาตัวเข้าไปหาเรื่องตลอด
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราแม่งชอบแบบว่า
ไซส์เหล็กไงสุดท้ายแล้วเนี่ยนะผมบอกว่าพอผมปล่อยมาปุ๊บเกิดเหตุที่น้องๆหลายคนเคยฟังพี่เอ็กซ์พูดนะครับในเรื่องราดหน้าหมี่กรอบตี๋หนุ่มรู้ยังฮะว่าเขาเดินมาแล้วนะระยะนั้น
เขาก็ยังไม่รู้เพราะเขานั่งกินราดหน้าหมี่กรอบอยู่
โอ้โห
นั่งก้มหน้ากิน
ครับ
พอมาถึงตัวแล้วเขาบอกว่าเอาคุยกันด้วยหน่อยตี๋หนุ่มก็บอกอ่ะได้คุยที เขากินราดหน้าด้วยคุยไปด้วยคุยไปคุยมาเหตุการณ์ถามว่าจะเอาไงอะไรเงี้ย
ครับ
นุ่มผิดนี่นุ่มตบไงก็คุยกันก่อนนะคือเขาก็ให้เกียรติไม่ได้มาถึงแล้วแทงเลย
ว่าเพราะอะไรไปตบเด็กทำไมอะไรอย่างนี้ก็คือว่าเจรจากันก่อนด้วยคำพูด
เจรจาไปเจรจามา ไอ้คนที่โดนตบอ่ะแต่ผมก็รู้ว่ามันก็เป็นงานมาอยู่แล้ว คุยไปคุยมาถามว่าจะเอาไงไอ้นั่นเราบอกว่าไม่เอาไงมันก็ทิ้งตี๋หนุ่มเลย
ทิ้งตี๋หนุ่มโดยการ
ตำก่อน
อ๋อต่อยนะ
ราดหน้ามี
ถือราดหน้าอยู่เหมือนเดิมนะ
ราดหน้ากระจุยเลย
ราดหน้ากระจุยเลย
พอราดหน้ากระจุยเลยตึ้ม
ตี๋หนุ่มว่าเซถูกไหม
เซเขาก็ลุก
นะต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะก่อนผมปล่อยไปเนี่ยตี๋หนุ่มทุกอย่างในสัมปทานตี๋หนุ่มหมดแล้วคือทั้งสนามเปตอง
เปตอง ตะกร้อ
ตะกร้อเอาอะไรอีกอะทุกสิ่งทุกอย่างตี๋หนุ่มเก็บหมดเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วในแดนก็คืออยู่กันสงบปกติทุกคนก็ให้ตี๋หนุ่มหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผมปล่อยมาแล้ว
ใช่
เอาความก่อนนะ
เท้าความก่อน
ไอ้ก่อนที่เราจะมาเก็บหนามเปตองเราเก็บสนามตะกร้อมีอยู่ทีหนึ่งครั้งหนึ่งเราไม่มีเงินในบ้านอ่ะแม่งเริ่มน้อยแล้วเราก็ให้นักตะกร้อไอ้เสิร์ชอ่ะเป็นนักตะกร้อที่ว่าใครอ่ะมาเตะตะกร้อเสาร์อาทิตย์เนี่ยควรจะไปแทงฝั่งมันเยอะฝั่งมันเนี่ยเป็นร้อยเราก็บอกไอ้เสิร์ชเดี๋ยวกูให้มึงแถวสองแถววะช่วยหน่อยว่ากูไม่มีตังค์เลยวะตอนนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวให้เด็กในบ้านกูไปจับเองแม่งก็ให้
ครับ ครับ ก็คือเอาง่ายให้ปล่อยงู
ปล่อยงูหน่อยวะ
ให้ล้มให้แพ้ไป
ไอ้เหี้ยนั่นก็ปล่อยน่าเกลียดเกินไอ้สัตว์เขาเสิร์ฟมาลูกแรกแม่งไอ้เสิร์ชปกติแหมมันรับเนี่ยมันต้องแหมระดับ
อยู่มา
ปักใช่ป่ะแม่งลูกแรกปุ้งนู่นเลยครับหลังคาช่างไม้เย็ดเข้โธ
ไม่เนียนไม่เนียน
่ ดอกแรกแม่ง้
โอ
ไอ้เสิร์ชดีๆหน่อยดีหน่อยเนียนๆหน่อย
เราก็ควบคุมสถานการณ์อยู่ข้างสนามนะ
เป็นร้อยซองอ่ะโคกที่เราเองเนี่ย
ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่กองกลางตอนนั้นคือประกบเป็นร้อยซองนะ
ร้อย เป็นร้อยนะเป็นร้อยซองนะ
อ่ะ ครับลูกแรกผ่านไป
ไอองไอเอ็กเนี่ยจำหมดให้มันไปจำหมดจบเกมอ่ะคนแม่งรู้เว้ยแม่งรู้เตะผิดฟอร์มมาไอเสิร์ชไอ้ที่จากต่อก็แรกมึงลูกเตะหลังขามึงรับได้นิ่งๆตอนนี้มึงรับไม่ได้มึงเตะออกไปนู่นมั่งมึงเตะออกไปนี่มั่งใช่ป่ะมึงเตะออกไปเยอะมั่งเรียบร้อยเกมแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราได้ของมาแล้วพอดีอยู่กับเราแล้วใช่ป่ะถึงปุ๊บแล้วก็เสิร์ชเอาไป2แถว
อ่า อ่า ปินมั่งอะไรมั่ง ครับ
กู80ซองเขาบ้า
อ่า
เราเล่นวิธีนี้ถึงจะมีใช้แล้วเราก็มาเก็บค่าหนามเปตอง
เรื่องหนังแล้วก็ละหนึ่ง
เราใบเรือหนามเปตองเรื่องราดหน้าเรื่องราดหน้านี่คือ
ก็ตีลุงจะบอกว่าไอ้แผลไปตรงเนี่ยก็เหมือนว่าฝั่งที่จะคู่กรณีเราก็เหมือนอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่
ใช่ไหมเขาจับฝั่งตรงข้ามอยู่พอรู้ว่าเหมือนแบบว่าทางนู้นปล่อยงูปุ๊บเริ่มไม่พอใจแล้วแผล
ใช่ ใช่ ใช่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 
ตะกร้อถูกไหมหนึ่งอ่ะเก็บไว้
แต่มีอีกแผลหนึ่ง
อ่ะ
ที่บ้านฝั่งตรงข้ามที่บ้านที่มันแทงเราที่ว่ามันไม่พอใจเรานะเราคิดไว้นะคือเราก็ผิดคืออยู่ห้องออโต้เราเห็นเด็กมันด้วยความเมาอยู่แหละกูก็เลยมองว่าตัวนี้แม่งมองกูแม่งเหมือนว่าแม่งให้ท่ากูหรือเปล่าวะเหี้ย
ครับ มีใจให้กูหรือเปล่า
แม่งขาว แม่งขาวไอ้เหี้ยแล้วแม่งเดินที
อ่า
ฮะบิดซ้ายบิดขวาฮะ
อ่า
แม่ง
หน้าอ่อนอ่ะเอาง่ายๆ
น่ารักอ่ะเลยวันนั้นเมาอยู่ห้องอาโตก็เลยเฮ้ยมานี่ดมเอาเขามาดมในห้องอาโตมา
เนี่ย
ไงแต่มันเป็นน้องของไอ้นั่นน้องของโจทย์เรา
น้องของบ้านโจทย์เรา
บ้านโจทย์เราใช่ป่ะพอเข้ามาถึงปุ๊บเราไม่ทำอะไรนะให้มันดมให้มันดมให้มันดมเลยปุ๊บก็กะจะเสเรียบมาโซโล่มาแหละฮะ
หวานล่อก็รอดักอะเอาง่าย
กะโซโล่แหละมันมาปุ๊บมันไม่ยอมมันก็ไม่ยอมไม่เป็นไรก็ปล่อยมันให้มันดมแล้วมาครับมันเอามาเคาะประตูพี่พี่พี่น้องผมพี่พี่พี่น้องผมนะแล้วไปแต่เราไม่ได้ทำยังไม่ได้เอา
อ่า
เราก็ปล่อยมันไปมันก็อาจจะเป็นแผนนี้ก็ได้ที่มันเก็บไว้ได้ใจบวกกับที่ว่าเราไปเล่นตีไก่กับมันมา
เท่ากับ2แล้ว
สองแผลแล้วฮะ
สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
เราก็ไม่รู้และต่อตั้งแต่นั้นมามันก็ยังคบนับถือเราเหมือนพี่เหมือนเดิมนะ
ก็เรียกพี่ตลอดตี๋หนุ่ม
หมึกมาอะไรมาอะไรมามันก็โยนมาให้เราฟรีๆเลยนะ
ครับ
ของเข้ามามันก็โยนให้เราตลอดนะเราไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีแผลอะไรเกิดขึ้น
แล้วพอวันนั้นวันหยุดเล่นเปตองอยู่เรากำลังเล่นเปตองอยู่เลยเสียด้วยเล่นเองเลยเสียด้วยจ่าดิดแม่งมาหนุ่มแม่งดมมันเกลือเลยว่าหลังเราวันอาทิตย์โอ้โหเยอะแล้ววันนั้นของออกเรากลับขึ้นไปข้างบนเต็ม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 หลังราวนี่แม่งทุกตัวเลยแล้วไอ้จิตบอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบอกพี่แล้วนะนี่คือเรื่องจริงเลยที่คนยังไม่รู้
ข้างบน ความจริงในวันนั้นนะ
ความจริงเลยที่ว่าผมตบเด็กในบ้านมันเพราะอะไรแล้วทำไมมาถึงแทงผม คือเรื่องจริงเลย
ซึ่งตีหนุ่มก็ไม่เคยอธิบายให้ใครฟังมาก่อน
ไม่เคย ไอ้ดิดมาบอกเรา
จ่าดิดซึ่งเป็นผชล
ซึ่งตัวจี้อยู่แล้วใครก็รู้
ครับ
เฮ้ยจ่าไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวผมดูเองเราก็เดินเข้าไปกับเขา
เปตองก็เสียด้วย
เดี๋ยวเราก็เสียยอมทิ้งอ่ะแล้วเดินเข้าไปหลังราวเดินไปหลังราวปุ๊บแม่งโดนมันเกลือเลยเราเดินเจอใครปุ๊บเห็นโค้กดมอยู่เงี้ยเราก็หยิบถุงปุ๊บปังปังปังยึดเททิ้งปุ๊บใช่ป่ะ
ตบ ทุกคนเลยนะที่ใครดมอยู่วันนั้นคือโดนตบหมด
ทุกคน โดนหมดเพราะแล้วก็บอกมันว่าไอ้สัตว์กูขอแล้วไงกลางวันตอนเช้าขอกลางคืนบนห้องมึงสาดไปเลยเต็มที่เพราะถ้าเกิดเกมมานะกูรู้เหลือเกินว่ามึงไหลหาเด็กในบ้านกูแน่ถ้าไงมึงเอามาไงมึงเอามาไม่ได้หรอกไม่เป็นไปไม่ได้ที่มึงเอามาเองครับว่า
ครับ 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 ครับ
มันต้องไหลแน่นอนเรากันเพื่อที่จะไม่ให้อ่ะจ่าดิดไปฟ้องนาย แต่ทางนั้นมันไม่รู้พอเราตบมันเสร็จปุ๊บเราก็เข้าสโตร์เหมือนเดิมตบยาปั๊บเหมือนเดิมเกม
เมาต่อ
ต่อปื้มและให้ใครไอ้เต้หรือใครแหละไอ้เต้คนเก็บกุญแจไว้
ครับ
ถ้าเกิดเรารู้ว่ามีเรื่องถามหน่อยเด้สโตแม่งคลังอาวุธอยู่แล้ว
ใช่
จะมีขากรรไกรพวกทุกอย่างเหล็กทุกอย่างอยู่นั้นหมดเราไม่มีรู้ทั้งที่ไอ้เอ็กซ์มันเล่าให้ฟังว่ามันไปคุยกับไอ้นั่นเราก็ยังไม่รู้เรื่องเพราะเราอยู่ในห้องสโตแต่ไอ้เอ็กซ์กระซิบบอกเรางานนั้นเราอาจจะไม่เสียก็ได้
ครับ ก็คือว่าตี๋หนุ่มยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่อง
เอาแจไว้เก็บไว้ที่คนชื่อเต้ตี๋หนุ่มไปไหนต่อ
ก็อยู่ห้องโตเช็คยอดเช็คยอดห้องโต
เช็คยอดเข้าโตเช็คยอดจอบยอดเสียมเหรอเป่าก็เป่าไงก็เป่าไงคุยกับจอบคุยกับเสียมเหมือนเดิม
นั่งโด เปิด กินยาด้วย ก็อยู่กันพอถึงเวลาปุ๊บเราก็นั่งพักนึงไม่เปิดประตูเช็คยอดตอนบ่ายเช็คยอดเสร็จแล้วก็นั่งหนามไปตองสนามที่เราเหมือนเดิมแล้วเฮ้ยเด็กในบ้านเฮ้ยเอาราดหน้ากินหน่อยดิ
เช็คยอดเสร็จแล้ว
เช็คยอดเสร็จแล้ว
หิวเอาแล้วหน้ามาดิ
หิว ก็มาปุ๊บก็ถามปุ๊บแล้วก็กำลังนี่เลยคุกเลย
ก้มหน้าก้มตา
แม่งมาข้างหลังกูยังไม่เห็นเลยไอสัตว์โจอยู่ข้างหลังกูแล้วก็ไม่รู้เลยแม่งหน้าข้างแถบนี้กูก็ไม่สนใจกูนั่งเล่นเนื้อคนมาดูเปตองก็มานั่งซื้อแม่งถามพี่ต่อยเด็กบ้านผมเรื่องอะไรเราหันหน้าแล้วจะมาแค่นั้นเองโจ๊กคำเดียวแม่งมาเลยตุ้มเข้าปากเลย ช้อนที่อยู่เงี้ยตุ้ม
คาช้อนเลยเหรอ
อยู่เงี้ย อยู่เงี้ย ได้กูขมำ ไอ้เหี้ยได้กูขมำไปเลย
ยังไม่ได้แดกสักคำเลยคำแรกก็โดนแล้ว
ยังไม่ได้แดกกำลังจะเข้าอ่ะถามหน้าคว่ำช้อนกูก้มหยิบช้อนได้ช้อนสั้นอ่ะหันหลังกลับมาแม่งชักมาเลย2ตัวไอ้สัตว์มึงต้องเจอกูไอ้ชายโอ้แม่งพูดคำนี้เลย
ปึ๊บ
ไอ้สัตว์มาสิแล้วก็มาสิแล้วก็โดดนี่มันแทงมาแล้วมันยืนบนโต๊ะเราอยู่ข้างล่างอยู่แล้วสาวอย่างนี้
อ่า อ่า
สาวมาอยู่อย่างนี้แล้วก็โดดมาสาวข้างล่างจะงวหนาไปตองอ่ะ
อ่า เท่ากับตี๋หนุ่มมีช้
ช้อนเหล็กช้อนสั้น
อนสั้น ช้อนสั้นช้อนกินข้าวไม่ได้เป็นฝนแหลม
เขากินข้าว ใช่ไม่ฝน
แต่เขาเนี่ยเหล็กแหลมมาเลยสองข้าง
ใช่เหล็กแหลมสองตัว
อืม
แม่งแทง เราก็ไม่รู้อ่ะโดนไม่โดนแล้วก็จ้วงเราก็ปัดจ้วงปัดจ้วงอยู่เงี้ย
อ่า อ่า
จนช้อนน่ะพับเหลือมาแค่นี้
ช้อนเราเนี่ยนะอืม
ช้อนเราอ่ะพับไปเลยมันพับเข้ามาเองเลย
ปลายพับมาเป็น
ปลายพับมาเองแล้วเราถอยหลังไปโดนที่นั่งปูหนามไปตอง
ครับ เป็นที่ปูนที่ฉาบปูนไว้
ปูนฉาบปูนไว้พอเราถอยหลังไปแล้วปุ๊บล้ม
ปูนฉาบไว้ เสียหลัก
เสียหลักล้ม
ล้มลงไปถ้านอนหงายแล้ว
ปุ๊บเอา นอนหงาย
อืม
เราก็บอกว่าไอสัตว์จิโกอย่าล้มล้มแล้วห้ามซ้ำเด็กจิโกอ่ะเพราะกูก็ไม่เคยซ้ำใครนะใช่ป่ะมันก็ไม่ฟังเราก็ถีบไปตลอดถีบยันตลอดถีบยันตลอดมันก็แทงเข้านี่
อ่า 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 เข้าขาก่อน
เข้าขา
แผลแรกเลย
แถวนี้แถวนี้แถวนี้แถวขา
อ่า อ่าโอเค
แล้วก็ตรงแขนตรงนี้อีกรูหนึ่ง
คือมาโดนตอนล้มหมดเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ตรงนี้แทงนี่
อ่า อ่าอันนี้แผลหนึ่ง
ตรงแทง แล้วก็แผลปากนิดนึงโดนต่อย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 แผลแรกแผลเปิด
โดนปากด้วย โดนต่อย น่าจะโดนแผลช้อนนะ
แผลเปิดแผลช้อแผลเปิดแผลเปิดแผลเปิด
แผลช้อนเท่ากับหนึ่งแผลกับอีกสองรู
สองรูสองรูสองรูโดนไปสองรูกับหนึ่งแผลฮะไอ้ชายเนี่ยก็คือว่าตัวหลักกันเลยไอ้หนูก็อยู่ในเหตุการณ์ไอ้หนูก็จะเข้ามาช่วยเราวิ่งเข้าไปตัวก็เปียงจะเข้ามาช่วยโจยแสบนักมวยกล่องเปตองอ่ะ
อืม อืม อ่า อ่า อืม อืม
หนาๆแม่งตีหนูอ่ะปังโอ้โห
ครับ
หลับตรงนั้นไปเลยไอ้หนูอ่ะหล่นไปเลย
คือ ก็ไม่เห็นหนูอีกแล้วอืม
ไม่เห็นหนูแล้วครับหนูวิ่งไปไหนไม่รู้หายล่วงหนูล่วงไปแล้วครับไอ้หนูล่วงไปแล้วแล้วก็เจอไอ้เอ็ก
หนูง่วง หนูง่วงไปแล้ว อืม
ไอ้เอ็กก็คือว่าบ้านมันล้อมเราและบ้านเราก็ล้อมมันอีกทีหนึ่ง
ล้อมอีกรอบหนึ่ง
ล้อมอีกรอบหนึ่งคนที่เปิดเรา
อืม
วิ่งหนีไปหน้าประตูแดนนายแม่งปิดประตูไม่ให้ออกเด็กบ้านเราวิ่งแล้วเข้าไปใส่กับมันเลย
อืม อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะจะมีกล้องไอ้คนที่เข้าไปตรงนั้นน่ะจะเกมแล้วก็ตรงที่อยู่กลางสนามที่จะเกมนอกนั้นก็ไม่เกมใช่ป่ะก็คือว่าพวกผมเนี่ยคืออยู่อย่างเงี้ยเลยสายกันมั่วซั่วไปหมดเลยพูดง่ายๆและอีกคนนึงจะวิ่งเข้ามาแทงเราตอนเราล้มเราไปล้มกลางสนามอีกทีหนึ่งซึ่ง
อืม ครับ อืม อ่า ไปล้มเพราะอะไรเสียหลักหรือว่าอืม
เสียหลักไอ้ชายสาวกับมันนี่แหละแล้วก็ล้มอีกทีนึงมันคล่อมเรามันจะแทงเราไอ้เอ็กวิ่งมาเราก็จับปัดทุกอย่างนะมือไม้เราไม่ได้ปล่อยนิ่งให้ต่อยนะเอ็กวิ่งเข้ามากระโดดถีบปุ๊บแม่งวิ่งหนีเลยไอ้ชายวิ่งขว้างเหล็กไปแดน5ขว้างเหล็กจากแดน4ไปแดน5เพื่อที่จะไม่ปะทะกับเราแล้วคือแทงแล้ววิ่งแล้วอะตอนนี้ปุ๊บมันไปหมดแล้วแล้วอีกคนนึงวิ่งมาจะเข้ามาแทงเราอีกคนนึง
อืม อ่า อ่า อ่าฮะ อืม อืม
เจอเด็กในบ้านเอาลูกเปตองนะ
ลูกเปตองเนี่ยนะเหล็กล้วนๆเนี่ยนะ
ลูกเปตองเนี่ย เหล็กเลยล้วนๆเลยเนี่ยป่านี่เลยครับเขาดีโบ๊ะเรายังไม่รู้เลยอ่ะมารู้ที่หลังตาบอดครับลูกเปตองอ่ะแม่งเข้านี่เลย
อืมอืมอืม อ่าฮะน้ำหนักเปตองแล้วบวกกับแรงเหวี่ยงเนี่ย
ใช่
มันสามารถทำให้ตาบอดเลยเหรอ
แม่งบอดเลยโป๊กเชื่อไหมตอนไปพบนะไอ้ทรงอ่ะด้วยความที่ว่ามันเห็นเราเลือดออกเยอะอ่ะ
ทรงเนี่ยคือเป็น
ประตูแดน
อยู่ประตูแดน
คือว่ามันเห็นเราอ่ะตรงนี้รูนึงตรงนี้รูนึงแล้วปากเห็นเลือดเราออกเยอะ
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วเราอยู่กลางสนามแดดมันออกแม่งวิ่งวิ่งเข้ามาแม่งหามเราเลยเว้ยไปพบหาให้มันหาไปนะ
อ่า อ่า
หาไปถึงพบปุ๊บ
อ่าหาว่าไหลหลังเนี่ยนะอ่า
แม่งไปถึงพบปุ๊บไปเจอโจ๊กแดนหกเจออาร์ตกูเดินเลยเจอเอาว่าไงเพื่อนว่าไงไอ้โจ๊กไอ้เชี่ย
อืม เออ เอา เอาไอ้ทรงไม่งงเหรอเอ้า
ไอ้สองมันบอกไอ้สัตว์แล้วมึงให้กูหามันทำเหี้ยอะไรก่อนกูไม่รู้มึงไอ้สัตว์มึงหากูทำเหี้ยเองแหละ ลงไปถึงมึงไอ้โจ๊กว่าไงใครทำมึงไอ้อาร์ตก็เข้ามาพี่ใครทำพี่อะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวผมจัดการให้อะไรให้ส่งยามาให้กินนะป๊าบ
อืม อืม อืม
ตบเข้าไปเลยแห้งๆเลยคั่วแห้งแม่งเลยบอกไอ้เหี้ยกูเดินแม่งจะเป็นจะตายส่งด่าชิบหายเลยให้เหลือให้กูแบกมาอะไรเงี้ยมึงเดินได้มึงก็ไปบอกไอ้สัตว์พอไปถึงนั่น
อืม อ่า <laughs> โอ้โห แล้วแดนสี่สุดซอยด้วยนะ <laughs> เออ
แล้วมึงแบกเสือกเดินไม่ยอมเดินเองอะไรเองฮะ
อืมอืม
กูไอ้ที่กูไม่รู้ว่ามึงหากูเองกูก็เอาเด็กใช่ป่ะไปถึงปุ๊บไอ้โจ๊กไอ้อาร์ตเขาอะตามเรื่องอาร์ตเนี่ยเพิ่งเคยเจอกัน 2 ครั้ง
อ่า ครับ อืมอาร์ตโอรสเนี่ยนะอืม
ครั้งที่ 2เอารถเนี่ยแหละเราก็เลยชอบใจคนเด็กคนนี้นะมีความรู้สึกว่าใจเด็กคนนี้มันได้ชอบเลยคนนี้คือว่าให้ใจได้เต็มร้อยคนนี้ไอโอรสเขาอาร์ตนะกับไอ้หนูเนี่ยให้ได้เลยเต็มร้อยเลยมันแก้แผลเราเต็มที่ไหนที่เราช่วยได้เราช่วย
ครับ อืม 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 อืม
ทุกอย่างงานนั้นน่ะจริงๆแล้วนะเราไม่ได้โดนถึง100 รูเขาโดนเป็น100 รูอ่ะตาย
ใครบอกไว้ว่า100 รู
มดเอ็ก เล่นกูเป็น100 รูเลย
<laughs>
โอ้โห100 รูนี่กูตายแล้วกูไม่นั่งคุยกับมึงแล้วเนี่ยป่านนี้กูตายแล้วแต่ดีนะที่ว่านายเขาไม่ตีเราเลยนะเขาถือว่าเราช่วยเหลือผู้คนเราทำงานกองกลางปลูกต้นไม้ตากที่เดี๋ยวอย่างเงี้ยทำตัว
ครับ อืม ทำตัวเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย
เจ้าหน้าที่อ่ะเขาเห็นว่า
ในการทำงาน
รอบนี้มึงมาทำงานอะไรเงี้ยเขาแบบมึงไม่ได้เกเรเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็ไม่ตีเราแล้วพวกมันก็โดนจำแนกย้ายแดนไป
แผลเข้าไปลึกไหมสองแผล
ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ
อืม
ประมาณเนี้ย
อ๋อข้อนิ้วก้อยข้อเดียว
ประมาณข้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แล้วแผลขา
แผลขาก็ประมาณนั้น2 แผลในชีวิตก็เคยโดนครั้งนี้แหละแผลนี้เราก็ไม่เย็บบอกว่าขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่ากูโง่ราดหน้าพากูเกมไอ้สัตว์ราดหน้าพากูจม
อืม น้ำตาพี่กอบ
แต่กินอยู่ดีๆราดหน้ากระจายเนี่ยแล้วทุกวันนี้ก็ยังกินนะก็ยังมีความรู้สึกก็ชอบอยู่ราดหน้ามีกรอบ
เออก็ยังชอบอยู่ อืมแล้วมันก็กินไปก็คิดถึงภาพอันนั้นอืม
คิดถึ งอยู่ความคิดตอนนั้นนะมีความคิดนะว่าเจอมึงที่ไหนกูจะเอามึงที่นั่นเจอมึงที่ไหน
หลังจากนั้นเราจำแนกไปแยกแดนกันไปเขาไปแดนห้าส่วนตี๋หนุ่ม
แดน 5ตอนแรกผมยังไม่ไปเขาจะจับผมไป2ตอนแรก
ครับก็ทำแผลกลับมาจากแดนมันอยู่แดนสี่เหมือนเดิม
ยังไม่อยู่เลยสิกลับมาก็คือว่าให้อยู่หน้าประตูแดงก่อนแต่ตัวเหมือนกันแล้วก็จับพวกบ้านนู้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปแดน5ก่อนกลุ่มหนึ่งชุดไอ้ที่แทงเราไปแดน5ปึ้มเด็กแดน5พวกเราไอ้แก่ใจร้อนครั้งนั้นเขาวางแผนไว้หมดแล้วว่าถ้าเกิดไอ้นี่เข้ามาในแดน
ครับ อืม
เขากะคุมแล้วปาดใช่ไหมคือจบเรื่องเลยคุมแล้วปาดแต่ไอ้นี่ด้วยความที่ใจร้อนเห็นไอ้ชัยมาแค่หน้าประตูแดน
ครับ อ่า อืม
วิ่งสวนนายออกมาต่อยมันเลยมันก็ทิ้งของดิมันก็สวนกลับไปดิไอ้เนี่ยก็เสือกวิ่งเข้าแดนอีกเหมือนเดิมก็โธ่ ไอ้ชิบหายมันก็มาต่อยเขาพี่อะไรที่เขาลอยเขาเข้าแดนไปก่อนใช่ป่ะมันก็ไม่เข้าแดนแล้วตอนนี้เข้าไม่ได้ไปมาก็เลยจับเราเข้าไป5จับมันเข้าไป2เพราะว่ามันไปแดนไหนก็โดนหมดเลยไอ้อาร์ตไปแดน6ไอ้เจก็จัดการให้พวกเราทั้งนั้นหมดเลยพวกเราหมดเลยตามแดนหมดเลยใช่ป่ะก็คือพวกมันก็โดนหมดมีไปนู่นอีกมีย้ายไปธัญญะ
<laughs> อ่า อืม เพราะตอนนั้นพวกเรานี่คืออยู่ ตามแดนหมดแล้วอืม ก็คือตี๋หนุ่มย้ายไปแดนห้าไปกับใครบ้าง
มีนะไอเอ็กไอแมนไออาร์ตไอกั๊กประมาณนี้ไอเอ็กตามมาทีหลัง
อืม อืมเงี้ยก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียไปแล้วเพื่อนสีใช่ป่ะมันเห็นแล้วผอมนะคือว่าเราอยู่แดนมันอยู่4เราอยู่5แล้วโดนย้ายแล้วใช่ป่ะ
อืม ครับ ครับ
มันอยู่หน้าประตูมันเห็นแล้วเราออกเยี่ยมญาติเนี่ยคือว่าตัวผอมแดน5แม่งแบบยามเยอะ
อ่า
เป็นเยอะเยอะเยอะมากไปถึงปุ๊บแล้วก็เฮ้ยเอ็กแม่งเห็นตอนเย็นแม่งข้ามมาเลยเว้ยใส่ตัวมาเลยมึงมาทำไมเนี่ยเอ็กมาทำไมเนี่ยมึงไม่ได้ใส่ตัวมึงใส่มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยก็กูเห็นมึงผอมเนี่ยเลยขอผอมแดนใส่ตัวเพื่อย้ายมาหามึง
ฮะ
มีแบบนี้ไหมเคยเจอไหม
<laughs> แล้วจะไปช่วยอะไร
<laughs> เป็นห่วงเรามาหาอะไรให้เรากิน
อ๋อ
ก็ช่วยดูแลเราอะบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห <laughs>
มันก็โอเคนะเพื่อนเราแต่สมัยเรียนเด็กๆกันนะ
อืม ครับ
ก็โอเค พอทุกคนมีขาตัวจากแดน4ไปแดน5เราบอกเลยว่าทุกคนต้องได้ยอดหมดไม่ใช่แต่ได้ยอดคนเดียวนะเขาจะส่งมาให้เราเนี่ย20
นะฮะ
30แต่ขาตัวทุกคนต้องได้หมดคือยอดเต็มขาเต็มถุงเท้ากูหมดอะตอนเช้ามากูต้องเอาไปโค้กไปเอ็กเอาไปไอ้เงี้ยเอาไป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 ไปตอนเย็นจะมาเอากินขึ้นนอนเช้าเดินเราจ่ายยาเงี้ยเป็นเภสัชไปเลยกูไอ้สัตว์ตอนนั้นมันเป็นฟูมากแล้วก็เจอพี่นิวัฒน์คนเดิมเขาโรคจิตเหมือนเดิม
อ่า อืม อืม ครับ <laughs> เดี๋ยวพูดลูกพี่ผมอย่างงี้
โรคจิตเหมือนเดิมจับกูไปนั่งอยู่เฉยๆอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ให้กูไปไหนล็อกล้อกูอยู่อย่างนั้นน่ะ
เหมือนจะรักแล้วก็เหมือนจะแกล้งแล้วก็อีกอย่างก็เหมือนจะเกลียดนิดๆอะไรเงี้ยคือเขาหลายอารมณ์กับเรา
เจอเหมือน เขาร้อยลม
ไอเราอ่ะลูกน้องเขา100%
ใช่
แต่อารมณ์เขาบางทีตกลงลูกพี่ผมเนี่ย
คืออะไรเนี่ยคืออะไรมึงคืออะไรกูเนี่ยมึงจะตีกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะตีกูตอนไหนเนี่ย
<laughs> ลูกพี่ผมเนี่ย ใช่ ใช่ใช่อย่างเรื่องไม่น่าตีโดนตีเฉย
ใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แม่งเป็นอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อย่างเรื่องอะไรพาอายอยู่ที่ก็เรียกมาพาอาย
ใช่ตลกหัวเราะเขาขำไอ้เหี้ยแต่กูอายไอ้สัตว์
เออแต่กูอาย เพราะงั้นต้องอย่าให้ขาดต้องให้เขาตลอด
ใช่ต้องเติมให้เขาตลอดต้องเติมเขาตลอด
เดี๋ยวโดนเขาด่าได้เลยเขาดูอยู่
ตอนนั้นนะถ้าเกิดว่ามีทีเขาเกลียดผมมากเลยนะคือว่าผมไปเกย์เขาแหละผมไปเจอเว้ยเปิดตู้ใครไม่รู้เจอยาอุทัยทิพย์อะที่ผสมน้ำกินอะ
ที่ทาปากแดงอ่ะ
ผมไปเจอเว้ยผมแกล้งฟอร์มเข้าไปหากันเลยไปขอโทษอะคืนดีไปขอคืนดีเพราะกูขี้เกียจหลบแล้วกูขี้เกียจหลบเขาแล้วใช่ป่ะ
เกลียดตี๋หนุ่มมากนะ มีช่วงหนึ่งอ่ะ
ก็คือว่าพี่ผมไม่รู้ว่าทำไงแล้วป่ะผมขอโทษพี่กันเนี่ยพี่ต้องกินน้ำเย็นๆนะอุทัยทิพย์หน่อยนะ
อืม
เหยาะเข้าไปนะคนน้ำกินพี่ลองกินดูชื่นใจเลยสบายไอ้กินดีเว้ย
อืม อืม อืม
มาจากไหนอ๋อเขาญาติซื้อมาพี่ใช่ป่ะแต่ไม่ใช่หรอกไอสัตว์กูเจอตู้ล็อกเกอร์ใครไม่รู้ <laughs> กูเอาคืน <laughs> ไม่รู้ของใครใช่ป่ะเอาไปใส่ให้เขาแดกบ้างใช่ป่ะนี่ไอ้นี่อีกนะมีย้ายไปธัญญะอีกนะ
อ่ะแล้วอยู่ดีก็มีชื่อย้ายใช่ไหม
มีชื่อย้ายไปธัญญะ
เพราะอะไรฮะทำไมถึงย้าย
พฤติการเกเร
จากการที่ตี๋หนุ่มเกมบ่อยๆใช่ไหมแล้วมีล็อกย้ายจากธัญญามา
ใช่ ใช่ไม่น่าจะนี่นะจะมีชื่อนะเพราะว่าเขาตัดหัวผมไว้นะนายเด็กนายเหมือนกันนะอะไรนะ
ครับ ครับ
มีชื่อย้ายมาเสือกย้ายไอเอ็กพอมีชื่อเราย้ายปุ๊บร้องไห้
อ่ะ เอกร้องไห้
จะไปเลยเว้ยพี่วิวัฒน์ขอไปด้วยพี่เขาบอกมึงไปได้ไงเขาไม่มีชื่อมึงเดชะบุญไปเจอกับมันในบนรถอีกโจทย์เราวันเดียวกัน
โจทย์ที่แทงตี๋หนุ่มไว้เนี่ยย้ายไปด้วย
ใช่
ล็อกเดียวกัน
ล็อกเดียวกัน
และขึ้นรถคันเดียวกัน
คันเดียวกันกูก็จับคู่เลยบอกว่าให้ไอ้แจ็คมือไอ้แจมเดี๋ยวกูกับไอ้นี่แต่ใส่กุญแจมือคนละคนนะกุญแจมือคนละข้าง
เออ ครับ
คนที่ใส่คู่นี้คนที่ใส่คู่นี้ไปเราขึ้นมันเรียกชื่อเราขึ้นเราก็ขึ้นไปนั่งหัวพอมีชื่อมันขึ้นมามันไม่ขึ้นมันขึ้นคนสุดท้ายเพื่อที่จะปิดประตูแล้วอยู่ใกล้นายที่สุดเราก็บอกว่าเฮ้ยช้าเรื่องอะรอลงหางรอลงรถก่อนก็ได้พี่บอกไม่ต้องรอช้าเรื่องไปกูไอ้สัตว์มึงเดินไอ้คนที่มันไม่รู้กูรู้ใครหรอก
อืม อ่า
ใส่กุญแจมือมากับเราแล้วก็เดินเข้าไปเลยนี่ยังมากูเลยนั่งเลยนั่งสาวกันเลยมาไม่ต้องยืนหรอกยืนในเกมระหว่างนั่งสาวกันเลยก็ได้มานั่งสาวกับมันอ่ะ
อ่า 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 และนั่งสาวด้วย
มันไม่เอาพอลงไปถึงที่ธัญญาปึ๊บเจ้าหน้าที่ฝ่ายแม่งลงมาเรียกเลยแยกเลยพวกมึงกลุ่มไหนกลุ่มไหนแยกกันมาเลยเด้สองกลุ่มพอแยกสองกลุ่มปุ๊บเขาเรียกเราเข้าไปสองคนคู่กรณีระหว่างเราเขาบอกว่าเรื่องเป็นมาไงเราก็บอกเขาเล่าเขาฟังเนี่ยพ่อเป็นแบบนี้ใช่ป่ะเอางี้ดีกว่าพ่อผมไม่ยอมใช่ป่ะผมขอเดี่ยวกับแม่งตัวตัวได้ไหมเขาบอกว่ามึงมานี่มึงเริ่มต้นใหม่หมดกูถอดตัวให้มึงโให้มึงเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างกูไม่ทำอะไรมึงไม่ได้ครับผมขอสาวกันมากับตัวตัวกันได้ไหมครับเขาก็ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นกูตีมึงตีก็ได้ครับแต่ผมขอสาวก่อนกูขอก่อนกูแค้นขอให้ได้ต่อยก่อนเถอะไม่ยอมใช่ป่ะไม่ได้ถ้างั้นกูกระทืบมึงนะก็ได้ครับกระทืบก็กระทืบจนมันต้องยกมือไหว้เราเราถึงยอมถ้าไม่ขอโทษกูก็ไม่ยอมนะไอ้ความที่ว่าเราไม่ยอมนะ
อืม อืม
ต้องจากขอโทษกูถึงยอมไม่ขอโทษกูไม่ยอม
สุดท้ายแล้วก็จบกันแบบว่าโดยที่ขอโทษยกมือไหว้กันไป
ใช่มันขอโทษเรา
ตีหนุ่มก็ให้อภัยไป
แล้วเขาก็จับเราย้ายไปจับมันย้ายไปแดนอื่นจับย้าย
ก็แยกแดนกันเลย
แยกแดนเลยจำแนกแดนหมดเลย
ตี๋หนุ่มเข้าแดน
แดนหนึ่ง
แล้วไปเจอใครตี๋หนุ่มอยู่กับใครล่ะ
อ้ำคลองเตย
อ้ำหน้าลายเนี่ยที่ออก EP อยู่ไหมนะ
ใช่ ใช่ใช่เจออ้ำ
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นเราเคยรู้จักกันมาก่อนไหมหรือว่าเพิ่งเจอกัน
ไม่เคยเพิ่งเคยเจอครั้งนั้น
แล้วอยู่ดีอ้ำมารับ
อ้ำอยู่กับไอ้เล็กไอ้เล็กใหญ่แฝด
แฟนอยู่ด้วยเหรอ
ไอ้เล็กใหญ่แฝดมันอยู่นั่นอยู่ก่อน
ครับ
ก็ไอเอมันก็ตะโกนเรียกเรา ตี๋หนุ่มตี๋หนุ่มห้องสองห้องสองห้องสองขึ้นห้องสองเลยพอไปมืดแล้วพอขึ้นห้องสองไอ้พวกนั้นก็เข้าห้องหนึ่งไม่ให้เข้าห้องเดียวกันใช่ป่ะพอมันไปห้องหนึ่งเขาก็ตามเรื่องเอาเปล่าให้เอาจัดการเลยป่ะบอกได้ก่อนตอนเช้าเดี๋ยวว่ากันตอนเช้าแม่งจู่โจมเข้าอีกคือเขารู้อยู่แล้วไงเขาไม่ให้มีโอกาสเราที่จะไปเผชิญหน้ากับมันได้แบบตัวตัวหรือว่าอะไรเลยนะเขาจับแยกอย่างเดียวเลยธัญญานี่คือไปอย่างเดียวเลยจับแยกก่อนเลยจับแยกก่อนเลยไม่ให้อยู่ด้วยกันเลยไปเจอไอ้ป๋องไปเจอหลายๆคน
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ซุนก็เจอหลังวัดดาวคนนี้อีกคนหนึ่งที่ทิ้งไม่ได้ผม
แล้วไปเจอบางซุนเขาไม่ตามเรื่องแก้เหรอที่เคย
โอ้ยเจอเข้ามาแดนหนึ่งเลยบางซุนน่ะเข้ามาเลยเราเดินเราก็ว่าไงซุนไงได้บอกได้นะพร้อมนะแล้วป่ะตัวตัวมาเลยมันก็ทำหน้าเฉยไม่สนใจแบบว่ากวนตีนนะป่ะเพราะเพื่อนเราก็พร้อมอยู่แล้วเพราะไอ้อ้ำมันก็ไม่ค่อยชอบไอ้ซุนอยู่แล้วธัญญานะเจอหลายคนแต่การเป็นอยู่เขาบอกว่าศรีวิไลโอ้คนละเรื่องสู้ของเราไม่ได้
สู้พิเศษทนไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ของเราน้อย
ปีอะไรตอนนั้นพี่ย้ายไป
ประมาณปี51มีอย่างเดียวคือหนังโป๊ วันอาทิตย์นายเปิดให้ดูแค่นั้นดีใจมากดีใจมากตามกันหลังบล็อกอย่างเดียวตาม หลัง
อ๋อหนังโป๊นี่คือเฟี้ยวแล้ว
เยอะสุดแล้วแบบว่าเต็มที่ในแดนเงียบกริบเลยไม่ถึง5 นาทีบล็อกแม่งเต็มเลยครับบล็อกแม่งเต็มเลยแม่งใส่กันใหญ่ตุ้มตั้ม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 ยิงกันที่บ่ายไม่โปงไอ้เหี้ย
ลูกใครมั่งไม่รู้เหยียบกันโอ้โห
เลือด เดินลื่นไปหมดอ่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมอยู่แดน5นะตอนนี้ผมอยู่แดนที่ว่าผมโดนเกมย้ายไปแดน5 ผมเคย
ตอนไหนเนี่ยแดนหน้าไหน
แดน5บางบอนนะมีอยู่ทีหนึ่งจะดุย ตอนอยู่แดน5ตอนอยู่แดน 5ก่อน
อันนี้ย้อนเท้าความก่อน
ย้อนกลับมาหน่อยเท้าความมาบ้านผมขาตัวหมดกักเอ็กลูกเนี้ยใช่ไหมจะเตะบอลกับบ้านเขา
ครับ
บ้านถูกครับป่ะจะ
ระหว่างบ้านตี๋หนุ่มกับบ้านปะทู
เตะบอลด้วยกันเตะบอลกินน้ำกันทุกวัน
ครับ ขาตวน
ขาตัวหรือขาเปล่า
<laughs> อ๋อฝั่งเราต่อให้ด้วยขาตวน
เอาขาเปล่า ขาตัวแต่มันจะยิงกูได้ไงล่ะกับลูกหนูโกหนูมาโถโอ้กูยืนยิงได้ไงล่ะคือมีตัวติดเหี้ยครับอ่ะ
เออ ก็เล่นกันหนุกๆอ่ะ
เฮ้ยสนุกกินน้ำใช่ป่ะแล้วพอดี
ครับ
ไอ้จ่าดุยเพิ่งย้ายมา
ก๊อฟวัดมะเกลือเนี่ยนะ
กอบวัดมะเกลือคนนี้แหละ
เพิ่งย้ายมาอยู่แดน่า
เพิ่งย้ายมาอยู่แดนหน้าแล้วอ่ะเพิ่งย้าย
ซึ่งก่อนหน้านั้นตี๋หนุ่มก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคยรู้จักเขาย้ายมาถึงปุ๊บเขามาขอเล่นด้วยซึ่งมาดเขาเนี่ยใครเห็นแล้วก็ อยากจะขย้ำอ่ะ
เออ
กวนตีนอ่ะพูดแบบตรงๆเลยนะนี่เอาผ้าเช็ดหน้าผูกนี้นะไอสัตว์ไม่ผ้าคอแต่ผูกตรงนี้เขาเล่นทุกคนเด้เราก็เลยบอกเลยไม่เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับมึงไปเลยไม่เกี่ยวกับมึงบ้านกูเล่นกับบ้านเขาไม่เกี่ยวกับมึงบ้านเดียวกันไม่เกี่ยวกูไม่มึงเล่นมันก็เดินไปเดี๋ยววันหนึ่งตอนเช้ามันก็เดินลงมาถามบ้านมันก็แพ้เรามันก็เดินมาถามตี๋หนุ่มมีอะไรกับผมเหรอตี๋หนุ่มไม่พอใจอะไรผมเหรอ
เออ อืม อืม
เราก็เลยบอกตรงๆว่ากูไม่มีอะไรกับมึงกูบอกตรงเลยนะกูไม่เคยเจอมึงด้วยแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันด้วยแต่กูไม่ชอบขี้หน้ามึงว่ะ
อืม อืมบอกอย่างนี้เลย อ๋อที่ไม่ให้เล่นนี่คือไม่ชอบขี้หน้าอืม
ไม่ชอบขี้หน้าคือว่ามันทรงมันกลัวน่ะกลัวประสาทอ่ะใครเห็นแล้วแบบกูไม่ชอบที่หน้าดีกว่าง่ายเลยกูไม่ชอบใช่ป่ะได้ทูก็เลยแบบไปก็มันไปเงี้ยโอ้โหอะไรวะแม่งเอ้ยอะไรวะกูมาไม่อะไรเลยอะไรเงี้ย
เออ ครับ อืม อ่า
แล้วแบบมันเคยบ่นเดียวอะไรเงี้ยฮะแล้วพอเราย้ายไปธัญญาปุ๊บที่นาน่า
อ่า เรื่องมันเกิดแบบนี้
เรื่องมันเกิดแบบนี้พอธัญญาปุ๊บ
อันนี้ที่กลับมาธัญญาอีกแล้ว
พอย้ายธัญญาปุ๊บมันเขียนจดหมายไปหาอ้ำซึ่งมันรู้จักอ้ำ
อ่า ซึ่งจ่าดุยเนี่ยที่เคยเล่าEPเนี่ยเขาเคยอยู่กับ
ธัญญามาก่อน
อ้ำละลายตั้งแต่ธัญญาแล้ว
ใช่เขาเคยเป็นจ่าที่ธัญญามาแต่ไม่ยันหนึ่งด้วย
อ่ ตีคู่อ่ะจานอ้ำอยู่
ใช่ในความจดหมายอ้ำไม่ให้เราอ่านแต่แค่ถามว่าหนุ่มรู้จักไอ้จ่าดุยเหรอบอกดุยไหนไม่รู้จักเขาเลยรู้ให้ดูว่าอ๋อไอ้เฮียก๊อฟเหรอทำไมอ่ะไม่มันโนติสมาให้เล่นผมเหรออ้ำบอกว่าไม่มีไรไม่เป็นไรหนุ่มไม่มีไรไม่มีไรในใจมันลึกๆมันรู้อยู่แล้วแหละเราเขียนจดหมายไปหาเอ็กซ์แหละเอ็กซ์จากการให้กูทีวะเนี่ยมานี่หมายความว่าไงแต่ก็ไม่ได้คำตอบจากเอ็กซ์กลับมาเพราะเขียนจดหมายไปมันไม่เขียนกลับมาใช่ป่ะเราก็เลยไม่รู้ใช่ป่ะแต่ในจิตใจลึกๆก็รู้เลยว่ามันต้องสั่งอ้ำมาเพื่อจะเล่นเราแต่ด้วยความที่ว่าอ้ำมันอยู่บ้านเราด้วยแล้วก็เลยมาคุยกันมาอะไรกันแล้วเราก็เลยเล่าให้อ้ำฟังว่าทำไมมึงคิดจะเล่นกูมึงไม่เล่นกูตั้งแต่กูอยู่ยันห้าทำไมมึงต้องมาฝากคนอื่นเขาเล่นเราก็เลยแบบว่าเก็บไว้ในใจเพราะเราเป็นคนที่มีอะไรแล้วเก็บไว้ในใจตั้งแต่แผลเอ็กซ์แล้วตั้งแต่ถามโค้กใช่ไหม
ครับ อืมอืม อืม ครับ ครับ ครับ
เราเก็บไว้ในใจอยู่ตลอดคือเจอเมื่อไหร่ก็ต้องเล่นมานั้นอ้ำปล่อยอ้ำก็โทรวิดีโอคอลมาก็คุยกับจ่าดุยแล้วว่าไงเป็นไงบ้างใช่ป่ะได้ข่าวว่าจะเล่นผมเหรอตอนนั้นน่ะเห็นเขียนจดหมายไปอะไรเงี้ยผมไม่มีไรหนุ่มใช่ป่ะ
อืม
ต่างคนต่างทำมาหากินกันโอเคก็ดีแล้วเพื่อนใช่ป่ะไปเจองานบวชโค้กก็คุยกันเหมือนเดิมปกติเขาไม่สร้างแผลเราเราก็ไม่หาเรื่องเขา
อืม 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 อืม
นิสัยเราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วมันกวนตีนอ่ะ
แต่แค่ไม่ชอบทรงเอาง่าย
ไม่ชอบทรงอ่ะพูดง่ายๆคนไม่ชอบทรงอ่ะมันก็อย่างนั้นอ่ะใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันก็โอเคนะเจอเราก็ยิ้มทักทายเล่นกันเหมือนเดิมนะปกตินะ
เออ อืม อืม แล้วตอนอยู่ธัญญะมีเรื่องมีอะไรไหม
ธัญญาเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมขึ้นทีบีไปอยู่ธัญญาก็
กับตี๋หนุ่ม อ๋อคือซุดเหรอ
ซุดทีบีเหมือนกัน
โอ้โหนี่นะการที่โดนทำโทษนะมันสะสมสะสมนะไอ้ที่บอกว่าไม่รับไม่รับไม่รับเนี่ยถึงบอกว่ามันจะมีผลตรงนี้นะที่โดนทำโทษเยอะๆจนสุดท้ายแล้วเป็นทีบี
ใช่ รอบสองด้วย ใช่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  แก่ตัวมานะแก่ตัวมารู้ตัวเลย ทีบีครับทีบีอีกรอบหนึ่งรอบสองนะรอบสองนี่คือต้องฉีดยา30เข็มทุกวันวันละเข็มแล้วก็ขึ้นผบเรารู้ว่าเคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วใช่ป่ะตื่นเช้ามาปกติ 3-4 โมงเย็นเริ่มมีไข้ตอนเช้ามาปกติ
อืม อืม ครับ
3-4 โมงเย็นเริ่มมีไข้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยรู้เลยแล้วเว้ยอาการ
อาการเป็นอย่างนี้ทั้งอาทิตย์
ทั้งอาทิตย์เลยเริ่มกินน้ำร้อนแล้วเว้ย
อืม
น้ำเย็นกินไม่ไหวเว้ยต้องกินน้ำร้อนแล้วเว้ยลูกใต้ใบเก็บมากินอะไรเงี้ยต้มกินนะ
อืม อ่า อืม
ชักไม่ไหวเว้ยขึ้นผบ พอไปขึ้นพบเสร็จแม่งตรวจเจอล็อกเลยขึ้นพบเลย
ครับ
นอนที่นั่นเลยก็มีผู้ช่วยหมอก็คือนักโทษนี่แหละทะเลาะกับแม่งอีกเรื่องอะไรรู้ไหมไข่ต้มเขาจะต้องแจกยอดทุกคนคนละใบ
คนละใบ
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาของคนแก่ไปหมดเลยไม่ยอมจ่ายยอดให้คนแก่
โดยเฉพาะคนแก่เนี่ยเอาไปหมดเลย
คนแก่แม่งเอาไปหมดเลยเราก็โมโหดิไอ้เหี้ยเราก็ด่าแม่งเฮ้ยมึงเป็นควยอะไรวะมึงมีสิทธิ์อะไรไม่เอายอดเขาอะแต่เขาคนแก่มึงเอาได้ไงเขาบอกว่าเขาไม่กินไม่กินคุยอะไรเขาบ่นกับกูเนี่ยเขาไม่มีกินมึงไม่ยอมให้เขาอะมึงเอาไปแดกหมดเลยไอ้สัตว์มึงนี่แม่งเดี๋ยวจะใส่แม่งอยู่แล้วไงแม่งก็วิ่งเข้าไปหาหมอไปฟ้องหมอหมอคนนี้ตัวเตะของธัญญะใช่ป่ะเขาก็เรียกเราลงไปเขาจะเตะเราเว้ยไปถึงก็เตะเราก่อนเลยมึงมีเรื่องอะไรกับมันฮะหาเรื่องนักเลงเหรอบอกเปล่าพี่เพิ่งเตะใจเย็นฟังผมก่อนยอดไข่เขาให้กันทุกคนแต่เหี้ยนี่เอาไปเก็บกินคนเดียวมันถูกต้องไหมครับพี่แม่ก็เลยไม่เตะไข่ใบหนึ่งกูก็ไม่ยอมกูถือว่ามันเป็นของเขามันไม่เป็นของมึงมึงจะมาเอา
อืม อืม อ่า ครับ อืม เออ มันไม่สมควรอ่ะ
ไม่สมควรน่ะครับป่ะตอนนี้แม่ก็เลยจับเราไปนอนกลางหนาม
อืมอืม
คือมันต้องสอนกันว่าเขาทำให้เราตอนเด็กเราคิดแบบนี้ขี้อ่ะบางคนก็รังเกียจนะแม้แต่ขี้ลูกตัวเองบางคนยังไม่กล้าจับเลยใช่ไหมแต่เรานี่เห็นทางพ่อเราล้วงเลยปื้นเลยกูข้างในกูไม่กลัวแล้วขี้กูยังดำมาแล้วเลยไอ้เหี้ย
อืม ครับครับ อืมอืม
กูไม่เคยรังเกียจอยู่แล้วของพ่อกูไปกลัวอะไรอ่ะก็ล้วงล้างอาบทำความสะอาด
ใช่ อืม
ให้เขาเปลี่ยนเพื่อให้เขานอนมันเป็นจุดหันเหของชีวิตนะอันนี้แหละคือสิ่งที่เราทดแทนบุญคุณเขาได้ก่อนที่เขาจะไม่อยู่กับเรา
ครับ อ่า ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ